รุมที่หลายบ้านอาจจะนำมาต้มยำทำแกงกินเป็นผักเคียงกินกับน้ำพริก และยังทำได้อีกหลายเมนูแสนอร่อยสำหรับมะรุม และประโยชน์นั้นรู้แล้วแชร์แชร์แชร์กันเลย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง มีปัญหาเนื้องอก เนื้อร้าย มะเร็งในระยะแรก มีปัญหาริดสีดวงทวารขับถ่ายลำบาก ฟังประโยชน์กันแต่ละส่วนให้ชัดๆ แล้วไปเก็บมา คนที่มีปัญหาริดสีดวงทวารขับถ่ายยากขับถ่ายลำบาก ใช้ในส่วนใบและส่วนดอก ใช้โดยประมาณ 1 กำมือ มีส่วนไหนใช้ส่วนนั้นต้มร่วมกับน้ำ 1 ลิตร นำน้ำที่ได้กรองดื่มก่อนอาหารเช้าและก่อนนอนเป็นประจำ 1 แก้ว ดื่มติดต่อกัน 3-5 วันระบบขับถ่ายดีขึ้น แนะนำให้ดื่มต่อเนื่อง 2-3 สัปดาห์เพื่อปรับสมดุลการขับถ่ายและปรับสมดุลลำไส้ ส่วนคนที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูง น้ำตาลสูง มีปัญหาเนื้องอก เนื้อร้ายเสี่ยงมะเร็ง แนะนำใช้ส่วนใบ ส่วนฝักแก่ๆ ใช้ส่วนดอก ส่วนใดก็ได้ 1 กำมือใหญ่ๆ กับน้ำ 1 ลิตร ต้มนาน 10 นาที กรองใช้เฉพาะส่วนน้ำ ดื่มก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น หากทำปริมาณเยอะๆ แช่ตู้เย็นไว้ดื่มทานได้ คนที่มีปัญหาเนื้องอก เนื้อร้าย ดื่มติดต่อกัน 2-3 เดือน เพื่อให้เนื้อร้ายเนื้องอกฝ่อยุบหายไป บางคนไม่ต้องผ่าโดยใช้สูตรนี้ คอเลสเตอรอลสูง น้ำตาลในเลือดสูง ทำสูตรนี้ดื่มเช้ากลางวันเย็นต่อเนื่องติดต่อกัน ลดการทานยาเบาหวานน้ำตาลสูงๆ ลดอย่างเห็นได้ชัด เป็นสูตรง่ายๆ สมุนไพรใกล้ตัวทำ